สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ บุ้งก็ AutovisionMag นะคะ ก็อยู่ในรถ 530e นะคะ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงทดสอบกัน เดี๋ยวจะมีน้อง instructor ทำให้เราดูกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Adaptive Cruise Control นะครับ with Stop and Go นะครับ ก็คือพอเรา มาก็คือจะมีรถที่มารอเราอยู่ข้างหน้านะครับ
อืม
วิธี
C4 ขออนุญาตออกไปข้างนอกก่อนเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
การใช้นะครับ ก็คือเราต้องกดปุ่ม ไอตัว Cruise Control ตัวนี้นะครับ
อืมกด
เซตความเร็วไว้นะครับ
ครับ
เราเลื่อนเซตความเร็วตรงนี้นะครับ จะเห็นแถบขึ้นมาตรงนี้นะครับ
อืม
ต้องให้ขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ให้ชัดเจน แล้วเซตความเร็วนี้ไว้นะครับ
คือ40ใช่ไหมคะ ใช่ปะพี่มองไม่เห็น
อันนี้ครับก็คือเซตไว้ที่ 40 นะครับ
โอเค
ทีนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
จ้ะ
ก็ให้รถคันหน้าขยับไปนะครับ ทีนี้เรากดไปปุ๊บนะครับเราเหยียบคันเร่งไปนะครับ
อุ๊ อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถปล่อยได้เลยนะครับสีเขียวขึ้นที่หน้าจอ
อืม อืมปล่อยมือได้เลยเหรอคะ
นะครับ ใช่ครับ แล้วทีนี้รถอ่ะมันจะเร่งเบรกเอง ต้องดูตรงนี้นะครับว่าต้องมีสีเขียวขึ้นนะครับเท่านั้นนะครับ
อ่า อ่า ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยความเร็วมันจะ
เดี๋ยวรถนำจะทำการเบรกนะครับ
ตามรถคันหน้า
อืม
ทีนี้รถนำเบรกผมไม่ได้เบรกนะครับ
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ประมาณ3วินะครับ
อืมโอ้ยเบรกเองเลยอ่ะ
ใช่เบรกเองเลยนะครับโอเคเนี่ยครับแล้วทีนี้พอรถนำออกปุ๊บมันก็จะออกตาม
อ้าว
เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เบรกเลย
โดยที่น้องก็ไม่ได้กดคันเร่งเลยอ่ะ
ใช่ไม่ได้กดคันเร่งไม่ได้กดเบรกเลยครับ
โอเคเลย
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิน3วินะครับ
สบายนะครับอีกครึ่ง
มันก็จะตัดระบบออกไป
อืม
ซึ่งถ้าเราจะ ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ต้องกดใหม่
ก็ต้องกดใหม่กดรีซูม
อ่า
โอเค เนี่ยครับพอรถคันหน้าเคลื่อนปุ๊บเรากดรีซูมปุ๊บมันก็จะดึงไปเหมือนเดิม
อืม
นะครับ เนี่ยครับมันก็จะจับระยะห่างเท่าเดิมระยะห่างตรงนี้เราสามารถตั้งได้
ค่ะ อ่า
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวรถนำสลบซ้ายนะครับเดี๋ยวแซง
โอเคแค่นี้นะฮะแล้วเราก็ขับตามทางปกติ
ขวาเลยครับ
อืมดีอ่ะ สีเขียวๆก็หายไปแล้ว
ใช่ครับเพราะเมื่อกี้เรากดออกไปแล้ว
โอเค
ครับผม อันนี้มันก็จะสะดวกเวลาถ้าเกิดว่าเราขับรถต่างจังหวัดไกลๆครับ
แล้วเราก็เลือก30นะคะหรือ40
30ก็ได้ครับ40ก็ได้ครับ
พี่40แล้ว
40นะครับ
โอเค อ่า เหยียบทีหนึ่งคันเร่งทีหนึ่ง โอ้
ตอนนี้ก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วนะครับ
ใช่ ถอยออกแล้ว
ระยะรถเขาก็จะ
โอ้
เดี๋ยวรถนำทำการเบรกนะครับ
โอเคเราไม่ต้องเบรก
นี่รถนำจะเบรกนะครับ
รถมันเบรกเองอ่ะไม่ได้เบรกครับโอ้โห
อันนี้ไม่ได้เบรกเลยนะครับ
รถคันข้างหน้าเขาก็เริ่มภายในยังไม่ถึง3 วิข้างหน้าเขาก็เริ่มไปอีกทีหนึ่งรถมันก็ไปเอง ว้าว
โอเคครับขับตามมาเลยครับ ตอนนี้รถทางขวาว่างครับ
โอเคเสร็จแล้วมันก็กด
ทีนี้กดเพื่อ cancel นะครับ
cancel ออกปุ๊บสีเขียวหายไปแล้วคราวนี้เราก็ไปเลยใช่ไหมคะน้องวิน
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวแซงขวารถนำไปเลยครับ
ครับผมโอเค โหระบบ cruise control เยี่ยมเลย ใช้ได้จริง โอเค
เราจะวิ่งไปด้วยความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เบรก
อืม
แล้วก็หักหลบซ้าย
อืม
หักหลบขวานะครับ
อืม
ฮะ ก็คันนี้มัน 530e มันมีระบบชื่อ Integral Active Steering นะครับก็คือช่วยเลี้ยวล้อหลัง
ครับ อืม
นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เราเร่งไปความเร็วไม่เกิน
อุ้ย
60 นะครับ
ความเร็วไม่เกิน60นะครับ เสียงมาด้วย
ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หักหลบไปลักษณะนี้ ดูความทรงตัวของตัวรถนะครับ ประมาณนี้
ดีอ่ะ
ใช่
เลี้ยวอีกเหรอครับ
ลองดูครับ ไปเลย
1 2 3 50เนอะ
ความเร็วประมาณ50ครับ โอเค ยกคันเร่ง ดูทางครับ
ฟาส
ถูกต้อง
โอเค เยี่ยม
โอเคครับใช่ครับผม
ไปจอดเลยนะครับ เข้าไปตรงไหนเอ่ยครับน้องวิน
ตรงไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาไป
เข้ารูนู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้านในนั้น สลาลอมไปเรื่อยๆนะครับ
ด้วยความเร็วต้องมีไหมคะ
แล้วแต่เลยครับ
เอาที่เรารู้สึกว่ามัน
ใช่ใช่ เอาที่เรารู้สึกว่าโอเค
ปลอดภัย
แล้วพอถึงสุดทางตรงนี้นะครับ ก็คือกลับรถไปทางซ้ายนะครับ
โอเคตามหัวไพลอน
ทีเนี้ยกลับรถปุ๊บเนี่ยเราต้องวนเป็นวงกลมเลยนะครับ
รถทางซ้ายสุดครับซ้ายอีกอีกซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีกเยี่ยมมากครับ
อ๋อ
แล้วก็ขวาครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือไปตามทางอย่างนี้เลยนะครับ
โอเค
จนถึงไพลอนตัวสุดท้ายนะครับ มันจะมีทางออกอยู่ทางซ้ายมือ
ตามไพลอนตามหัวไพลอน
เนี่ยครับ มันจะมีทางออกอยู่ทางซ้ายมือนี้ปุ๊บ
ไปได้เลยครับ
พอมาถึงตรงนี้เราก็
เยี่ยมเลยครับ ช่วงล่างแบบ BM 530e นี่เขาหนึบจริงๆ
ตอนนี้แจ้งรถที่อยู่ในสนามนะครับคันแรกเราจะเหลืออีก
โอเคครับ
ประมาณ10 นาทีนะครับ ตอนนี้2 โมง
ขอบคุณครับ